เขาก็เข้าห้องน้ำใช่ไหมก็กดชักโครกตามปกตินั่งไปสักพักรู้สึกเหมือนมีอะไรนะอันนี้มากัดที่ไข่ผมเขาโพสต์อย่างนี้เลย
เราพอสเป็นภาพนิ่งได้ไหม
นะฮะภาพไข่หรือไม่ได้ออกอากาศไม่ได้ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ภาพงูค่ะ
เอาภาพงูปุ๊บนั่งเสร็จเหมือนมีอะไรมา
ภาพงูภาพงู เป็นภาพนิ่งพอโอเค
เหมือนมีอะไรมากัดไข่ผมผมก็เลยรีบคว้าปรากฏเนี่ยคว้าคองูจับคองูเลยแล้วทำไมคุณผู้ชมเขาให้รายละเอียดดีมากต้องขอขอบคุณคนโพสต์
โอ๊ย เออ เล่าสิ
เขี้ยวมันกำลังกัดคาไข่ผมอยู่เลย
โอ๊
ให้รายละเอียดแบบนั้นเลยคุณผู้ชมเจ็บมากขอโทษนะฮะเลือดอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
ย
โอ้ย
คว้าคอเสร็จปุ๊บเอาทำยังไงล่ะพยายามกระชากมันออกจากชักโครกมันไม่ออก
อุ๊ยงู ตัวใหญ่ด้วยอะ
ก็เลยไปคว้าไอ้แปรงซักผ้าอยู่ข้างก็ตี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 ตอนตีอย่าลืมว่ามือจับคอมันอยู่ด้วยความกลัว
ตีมือตัวเอง
ตีมือตัวเองด้วย
พ่อคุณเอ๋ย
โอ้โทพ่อคุณไม่ช่วงนั้นอาจจะตกใจไงกลัวด้วยตกใจด้วยก็ตี
ตกใจไงตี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 
โอ๊ย
อ๋อ
มีทั้งมือมีทั้งงูตีตีพองูมันแน่นิ่งก็รู้สึกตายแล้วเจ็บมือ
เจ็บมือ
โอ้โถ
จัง ก็เลยเอามาโพสต์นะฮะนอกจากเจ็บมือคุณผู้ชมเ
โอ้พี่เอ้ย
เออ
จ็บไข่ด้วยอันนี้น่าเห็นใจแล้วชอบมากในการให้รายละเอียดว่าไข่มันได้รับบาดเจ็บ
อุ๊ย เออ โอ๊ย สงสารคุณพี่
ไม่แต่อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ชมนะเพราะ
ต้องใกล้ตัว
ตอนนี้หน้าฝนแล้วงูเนี่ยมันชอบไป
ใช่
ถูก
อยู่ไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวนะผู้หญิงก็โดนถูกไหมล่ะมันเข้าไปอยู่ตามชักโครกไปอยู่ในห้องน้ำแบบนี้
ทำไงอะ
เสร็จปุ๊บถามว่างูตายไหม
เออ
ตาย
เพราะโดนตีเหรอ?
โดนตีสิไม่ได้โดนกินไข่แล้วมันตาย
<laughs> โอเค สงสัยว่าไง
ก็ตีเลยก็เลยไปเรียกยามนะฮะมาจัดการไปแล้วก็ให้ไปประกาศด้วยว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ระวังนะงูมันเริ่มมาอีกแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรมั้ยหมู่บ้านนี้เนี่ยงูไม่น้อยเลยหลายๆบ้านโดนแบบนี้เหมือนกันนะฮะวันนี้นะฮะนักข่าวของเราก็เลยลงไปทำข่าวที่นี่โกรธ
งูเยอะ
ทำไม
ไม่ชวนไปด้วย
คุณอาคะไม่ต้องค่ะ ให้นักข่าวไปคนเดียวค่ะแหมสนใจข่าวเชียว
อย่าบอกว่านี่คือพี่ที่โดนเหรอ
ใช่พี่คนนี้แหละนะฮะเขาเล่าให้ฟังนะฮะอันนี้อยู่ใน
พี่เขายอมเปิดหน้าใช่ไหม
พื้นที่เขายอม
อ๋อโอเคขอบคุณครับพี่
อยู่ในสมุทรปราการเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ขึ้นไปเข้าห้องน้ำชั้น 2ของบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยนะฮะตอนก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่จะกดชักโครกก่อนเพื่อความมั่นใจว่าไม่มีตัวอะไรอยู่ปรากฏว่าเจองูที่ชั้นหนึ่งมาแล้วที่หนุ่มบอก
เออ
โอ
นะฮะก็เล้ยหนีขึ้นมาชั้น2ไม่คิดว่ามันจะตามมา
อา มันเลื้อยตาม ไอ้งูตัวนี้นี่
แล้วตามมาจริงๆนะฮะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเข้าห้องน้ำไปแล้วครั้งหนึ่งตอน6 โมงเช้าพอมาเข้าครั้งที่2ตอน10 โมงก็กดน้ำชักโครกทีหนึ่งก่อนสุดท้ายนั่งไม่ถึง2 นาทีมันกัดเข้ามาที่ไข่เลยครับฟังพี่เขาหน่อย
โอ๊ย
ผมนั่งไปไม่ถึง2 นาทีมันฉกมาที่ตัวอัณฑะผมเนาะตอนแรกผมยังไม่คิดว่าเป็นงูนะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นมดหรืออะไรมากัดเพราะมันไม่ได้เจ็บมากผมก็เลยเขย่งขึ้นมาแล้วก็ก้มหัวลงไปพอผมเห็นเป็นงูปุ๊บผมก็ เอามือจับก็คือล็อกคอไปเลย
อ่า
พอล็อกคอปุ๊บผมก็ดึงกระชากออกตอนแรกผมใช้มือทุบนะก็คือใช้หมัดผมอะตี ไปเจอไอ้แปรงขัดห้องน้ำสีขาวๆอะที่เห็นในรูปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยใช้แปรงตรงนั้นนะฟาดอย่างเดียวตอนนี้ผมเข้าห้องน้ำนี่คือเขาแบบ ทุลักทุเลมากเลยนะผมเอาไอ้ตัวแปรงขัดห้องน้ำอะไปยัดทิ้งไว้ก่อน
ค่ะ
โอ้อันนี้ต้องขอบคุณพี่นะ
นั่นแหละ
สงสารพี่
ที่เอาประสบการณ์มาเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนนะ
ใช่ขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องบอกโชคดีอย่างเป็นงูเหลือมถ้าเป็นงูจงอางน่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
โอ้ใช่ใช่มันมีพิษ
งูจงอางเป็นงูกินงูไง
เอยอืม
เราไปมุกไหนต่อ
<laughs> อันนี้โชคดีเป็นงูเหลือมเลยแค่กินแค่ไข่
อ๋อโอเคอ๋อ
แล้วตอนนี้ขออนุญาตนะฮะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะงู
มานี่มาเนี่ยเออมานี่น่ากลัวน่ากลัวสุ่มเสี่ยงละ
ไม่ต้องเล่าวันนี้ก่อนฉันเล่าตามข่าว
อ๋อเออเออ
อ๋ออ๋อโอเค
ถามว่าโทษนะไม่ได้ทะลึ่งนะว่าอาการของพี่เขาโอเคไหมตรงไข่โอเคไหมบอกว่าคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแผลมันสมานเอง
เออเป็นไงบ้าง
อืม
แต่ขอฉีดยาหน่อยได้ไหมล่ะ
เออ
ไม่ได้ฉีดตรงไข่นะ
<laughs> ฉีดยากันบาดทะยักอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่างูบางทีมันอาจจะมีเชื้อโรคไง
ถูกต้อง แล้วบางทีมันมีพวกพิษสุนัขบ้าอะไรเงี้ยก็ฉีดยาหน่อยนะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็กินยาแก้ปวดไปต้องขอบคุณมากเลยที่มาแชร์เรื่องนี้กัน
อ่า